วันนี้มาเลาะเมืองอีกแล้ว พาทุกคน มาเลาะ ดูเมืองท่องเที่ยวตอนเย็นๆเมืองนี้เคยพามา แล้ว ที่มีปราสาทอยู่ฝั่ง เดี๋ยววันนี้เรามาเลาะ วันอาทิตย์ พาดูบ้านเมืองเขามันเป็นเมืองท่องเที่ยว ช่วงนี้มิถุนา นักท่องเที่ยวก็จะไม่ ยังไม่เยอะ น่าจะกรกฎา เพราะปลายมิถุนาโรงเรียนในเดนมาร์กก็จะเริ่มปิดแล้ว ปิดประมาณ เดือนครึ่ง ไปปลายมิถุนา วันนี้วันอาทิตย์ร้านรวงก็จะดูเงียบๆหน่อยเขาปิด ที่นี่วันอาทิตย์จะเงียบนอกจากร้านอาหารบางร้าน ก็จะมีเปิดบ้าง ร้านไวน์ คนบางตาจริงๆเลยวันนี้ เพราะว่ามันหยุดยาวมาตั้งแต่วันพฤหัสพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์ บางคนเขาก็ออกนอก เมืองหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่น อันนี้เรามาทางลัด มาทางลัด เราจะไป เข้าไปปราสาทกัน อันนี้ ภาพฝาผนัง เพ้นกันเป็น แนวยาวเลย ลมนิดนึง ตอนนี้ต้นไม้เขียวขจี ครั้งก่อนมายังยังไม่เขียวขนาดนี้เลย